ครับคลิปนี้เรามาดูเรื่องของการผูกประกบสามนะครับ ในการประกบสามนั้นเป็นการประกบไม้สามตัวเข้าด้วยกันนะครับ การขึ้นนั้นเราจะขึ้นจากไม้ตัวกลางนะครับ ผมจะขึ้นจากไม้ตัวกลางดูก่อน นะครับ ด้วยเงื่อนตะกรุดเบ็ดธรรมดาครับ นะครับ เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ อย่างนี้ จากนั้นก็แต่งงานเชือกครับเหมือนเดิมนะครับ แต่งงานเชือก แล้วพันครับไปที่ไม้ตัวหนึ่งนะครับ อ้อม กลับมาที่ไม้ตัวสามลักษณะเช่นนี้นะครับ พันไปเรื่อยๆครับ นะครับ นะครับ ผมไปมาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ จากนั้นก็ทำการ หักคอไก่เหมือนเดิมนะครับ ผมหักตัวบนก่อนนะครับ โดยการสอดเชือกมาลักษณะเช่นนี้นะครับ นะครับ เป็นการหักคอไก่นะครับ สองครั้ง หรือสามครั้งก็ได้นะครับ สุดแท้แต่ว่าเชือกของเรานั้นจะ มากน้อยเพียงใดนะครับ นี่ผมหักสองครั้งนะครับ ครับ จากนั้นก็หักตัวล่างนะครับ นะครับ เหมือนกันครับ นะครับ นะครับ ผมหักแค่ สองครั้งนะครับ แค่สองครั้ง ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็เก็บเหมือนเดิมครับ ด้วยเงื่อนตะกรุดเบ็ดที่ ไม้ตัวล่างนะครับ นะครับ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้เรียกว่าประกบสามนะครับ เสร็จแล้วครับ ประกบสามครับ